สวัสดีครับท่านทนาย ผมต้องขอโทษด้วยนะ ที่เป็นบุคคลหนึ่ง ที่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อน จาก ผู้ที่เขาเข้าใจท่านผิด ในฐานะผมเป็นบุคคลหนึ่งที่ขอร้องท่านให้อธิบายเรื่องที่ดินเหล่านี้ ให้ชาวบ้านเขารู้ เพราะชาวบ้านทั้งหลายเนี่ย ที่เคยขอร้องมาว่าให้ผมคงถามท่านสิ ว่าไอ้ที่ดินที่สค1อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับของคุณชัยพลอย่างเดียว มันเป็นร้อยๆคน ที่โทรเข้ามาหาผมที่รู้จักผมเนี่ย ในฐานะที่ผมเคยอาศัยอยู่ที่นั่น ก็เลยอยากจะฝาก ท่านให้อธิบายหน่อยแต่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเรื่องยาวใหญ่โตถึงขนาดนี้ ทำให้พวกนั้นเขาต้องเข้าใจผิด จริงๆแล้วเรื่องคุณชัยพลก็ปล่อยเขาเถอะ เขามีทนายอยู่เราก็รู้ๆกันอยู่ แต่ผมเนี่ยที่ขอร้องท่านนะเหมือนพวกเราเข้าใจกันหมายถึงว่า อธิบายให้ชาวบ้านที่เขามีสค1แถวเต่างอยแถวกกอกหัวสูงเยอะแยะไปที่เขารู้จักผมเนี่ย ใครล่ะจะไปรู้เท่าคนที่พูดชาวบ้านที่เป็นกลาง พวกที่เขาไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดเลย เขาเพียงต้องการหนึ่งอยากได้ตัวคนร้ายที่แท้จริง เขาไม่อยากให้จับแพะเขาก็ไม่ได้ปรักปรำว่าใคร เพราะเขาไปอยู่ที่นั่นเขามีลูกมีหลานถ้าจับคนร้ายตัวจริงได้เขาก็อาจจะมีความสบายใจ แต่ถ้าจับใครที่ในสายตาเขาว่าไม่น่าจะใช่เป็นผู้ร้ายนั่นน่ะเขาก็คงหวาดระแวงเพราะเขามีลูกมีเด็กเล็กๆอยู่ทุกคนเนี่ย ที่เขาส่งข้อมูลมาให้ทั้งเรื่องที่ดงที่ดิน แต่ทีนี้เราไม่มีสิทธิ์ เราไม่มีสิทธิ์ เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดี ก็เลยพูดแต่เรื่องที่ดิน อันนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับเขา ที่พวกเขาถือสค1อยู่เนี่ย เขากลัวอาจจะโดนอย่างคุณชัยพลเขา ที่ผมขอร้องท่านนะ ผมก็ขอโทษ ท่านด้วยและก็ขอโทษ ไอ้กลุ่ม FC ทั้งหลายที่ เข้าใจว่าท่านเข้าไปก้าวก่าย จากนี้ต่อไป ก็หยุดซะ แล้วก็ขอโทษชาวบ้านลูกหลานชาวบ้านที่เคย ขอร้องปู่ ปรึกษาปู่ว่าให้ปรึกษาทนายท่าน เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ มันไม่มีผลดีสำหรับท่านทนายนะก็ปล่อยให้นี่ไปซะลูกตามเวรตามกรรมของใครของมัน ปู่ก็ช่วยได้แค่นี้ แต่ส่วนพวกที่เข้าใจผิดนั่นนะปู่ก็ขอโทษอีกอะนะ เพราะเป็นปู่นี่เป็นต้นเหตุที่ขอร้องท่านทนาย ให้พูดเรื่องเหล่านี้เรื่องที่ดินแต่ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงเรื่องที่ดินของพวกคุณทำคดีอยู่หรอก ฉะนั้นขอโทษ ถ้าจะคิดจะว่าเป็นคนผิดก็คือปู่นี่แหละผิด เพราะได้รับคำขอร้องจากชาวบ้านทั้งหลาย เยอะแยะไปปู่เคยอยู่ที่นั่น และเข้าเป็นกลาง คนที่จะให้ข้อมูลที่แท้จริงคือคนเป็นกลางไม่ใช่คนอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันต้องรู้อย่างนั้นแต่พวกเธอจะไปเอาแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ พวกเธอจะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริง เอางั้นนะเนาะผมขอโทษครับนี่ทนาย ช่วยเอาคลิปผมเนี่ยออกประกาศด้วย ว่าผมขอโทษทุกคน